สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านข่าวเด็ดเพ็ดมันวันนี้มีผู้รอบรู้และเป็นนักวิชาการทางด้านการเมืองมาร่วมรายการกับเราสวัสดีครับคุณสัญชัยมาศสวัสดีครับถามตรงประเด็นเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างคุณอยู่สีไหนสีสะเก็ดผมคิดว่าสีสะเก็ดเนี่ยเป็นจังหวัดที่ทําให้บอลลีกภูมิภาคเนี่ยฟีเวอร์มากๆเลยนะครับผมไม่ได้หมายความว่ายอย่าง,งานั้นผมหมายความว่าคุณอยู่ฝั่งไหนฝั่งทน ฝังคนเนี่ยถนนโลง่งรถไม่ติดไปทาธุระป่าปังก็ง่ายครับสบายครับคุณไปไหนเนี่ยผมก็ไปเรื่อยๆของผมอย่างนี้แหละครับคุณสันครับสถานการณ์สรรามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์เป็นยังไงก็ยังปกติดีอยู่นี่ครับปกติยังไงมันยังบึ้มบึ้มบัมบ่มบัม่มกันอยู่ก็นั่นแหละครับถ้าวันไหนมันไม่บึ้มบึมบั่มบัมบ่มกันไม่วางอะไรกันเนี่ยมันก็ผิดปกติทําไมมันต้องวางระเบิดมันขี้เกียจถือระเบิดลูกหนึ่งหนักเกือบ50โลเนี่ยเขาจะถือไปทําไมครับ มันหนักมันก็เลยเอาไปวางไว้ตามชุกไรถทหารบ้างตามสี่แยกบ้างตามมอเตอร์ไซค์ถังน้ําแข็งก็ยังมีนะครับเวลาเขาวางระเบิดเสร็จทาไมเขาต้องวางเรือใบผมคิดว่าถ้าสาเหตุที่วางเรือใบเนี่ยมันวางเรือหางยาวไม่ถนัดมันขี้เกียจเอารถลากมามันก็เลยฉวยโอกาสเอาเรือใบไปวางไว้เต็มถนนเพื่อให้คุณกับพ่อคุณเนี่ยมาเล่นวินเซิร์ฟได้เลยครับครับคนสั่นครับ ไข้วัดนกกับไข้วัด2,009อะไรร้ายแรงกว่ากันผมคิดว่าวัดนกร้ายแรงกว่านะครับเพราะวัดนกนี่เกิดจากนกปากห่างที่บินหนีหนาวมาจากไซบีเรียประเทศจีนตอนใต้ผ่านมาที่เกาะหำไหลตลลอีกแล้วม,มาพักที่กทม .2 คืนนกปากห่างกลุ่มนั้นช่วยกัดบินไปสืบพันธุ์กับเป็ดที่สุพรรณบุรีก็เลยติดเชื้อ h อ n 1เข้ากรุงเทพแล้วเราจะแก้ไขยังไงไม่มีวิธีแก้หรอกครับ เวียดนามเสียชีวิตสิบศพเพราะไข้หวัดนกเขาไม่กลัวเขาต่อต้านได้ทนขณะที่ไทยนีหน้าบางผวากันทั่วประเทศกลัวไข้หวัดนกจะเป็นจะตายส่งรัฐมนตรีเกษตรไปกรุงเจยนวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปจับมือกับเจ้าที่องค์การอนามัยโลกหรือฝรั่งเขายอมมาจาก world health organization แปลเป็นไทยไม่รู้เดาเอา สั่งให้ประชาชนคนเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดตาดำๆฆ่าไก่ในฟาร์มตายไปหลายสิบล้านตัวครับรักชดเชยราคาเท่าไรรายได้ของคนเลี้ยงไก่ก็ไม่ดีขึ้นเนื่องจากแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดไก่ตายมากๆคุณจะทํำยังไงต้องดึงเสือดึงกุง้งดึงน้าเต้ามาโปะไก่ให้หมดเขาออกกบสามดอกแหละครับเขาโดนแดงทั้งคณะเลยครับท่านเล่นตลกนะครับผมไม่ละครับผมก็เป็นปกติอย่างนี้ที่ผมอยู่เลยนะครับเลิกครับแม่ผมอยากเล่นตลกกับท่านเหลือเกินได้เลยครับคุณสันครับ คุณรู้กฎกติกาฟุตบอลหรือเปล่าโอ้โหผมเล่นเป็นประจำเลยครับฟุตบอลเนี่ยชอบมากเลยนะครับลูกออกหลังออกหลังเรียกลูกคอนเนอร์ออกข้างออกข้างเรียกลูกทุ่มก่อนทุ่มก่อนทุ่มก็หกโมงที่ไอ้ควายหรอทั้งนั้นผมอยากทายปัญหากับ่ันเลยวกันโอโ้เชิญเลยครับผมรอนานแล้วครับคุณสันครับครับผมอยากจะทราบว่าวัดอะไรไม่มีพระอยู่วัดร้างไม่ใช่ครับวัดสายตาประกอบเวน วัดอะไรไม่มีพระอยู่วัดสายตาประกอบแก่นวัดที่ดินวัดอะไรไม่มีพระอยู่วัดที่ดินวัดรอบเอวอผมมีแค่นี้อ่ะผมก็มีปัญหาเหมือนกันอ่ะทายมาพระอะไรมองไม่เห็นพระอภิริหารพระแอบพระอะไรมองไม่เห็นพระแอบพระตาบอดงวยสงอะไรอยู่ในวัดสงน้ำพระว่าสงสัยหัวเทียนบอดปลาอะไรใหญ่ที่สุดปลาว่านปลาจินบุรีปลาอะไรใหญ่ที่สุด ปลาจีนบุรีป,ปลารีด,ด <bunker> อะไรใหญ่กว่าปลาเีดไม่มีปลาเีดชุบแป้งทอดอะไรใหญ่กว่าปลารีดชุบแป้งทอดไม่มีกระทะทอดปลารีดอะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปลาเีดไม่มีรถมันทุกกระทะอะไรใหญ่กว่ารถบรทุกกระทะไม่มีลานจอดรถอะไรใหญ่กว่าลานจอดรถไม่มีผ้าคลุมลานอุด้ามนะครับพี่ขอโทษครับคุณยื่นเทนี้ให้กูครับ ครับคนย่อนครับครับขอโทษครับผมอยากจะทราบว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกและอะไรหกหกแล้วก็เชฟสิครับเชดเลยครับถูกสิครับนี่ปลาอะไรควายงงฮะปลาอะไรควายงงปลาซิวปลาซิวปลาซิวเอาละไม่ขันไ้มันรู้ไป